It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ วันนี้คุณผู้ฟังได้มานั่งดื่มกาแฟแก้วที่ 619 กับผม อาร์ม สุขพิชัย คณะช่างครับ พนักงานที่มีประสิทธิภาพสูง High Performance จะมีประสิทธิผล Productive มากกว่าพนักงานทั่วไปถึง 400% ข้อความนี้ปรากฏอยู่ในบทความของ McKinsey นะครับ บริษัทที่ปรึกษาเบอร์ต้นๆในเรื่องของธุรกิจเลยฮะ และผลการศึกษาตัวนี้ก็ยังเผยเห็นอีกนะครับว่ากลุ่มอาชีพที่มีความซับซ้อนสูงอย่างเช่น นักวิเคราะห์ข้อมูล นักพัฒนาซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมเมอร์อะไรต่างๆเหล่านี้ พนักงานกลุ่มนี้จะมีระดับของ productive ที่เพิ่มมากขึ้นไปอีกนะฮะ เป็น 800% เลยครับ จากผลการศึกษาตัวนี้ก็เป็นที่น่าสนใจนะครับ ถึงขนาดที่คุณคริส ดอนเนลลี่ผู้เชี่ยวชาญด้าน Public Speaking แล้วก็ Keynote Speaker เนี่ย ได้ไปรวบรวม 12 สัญญาณที่เราสามารถจะสังเกตได้ครับ ว่าพนักงานคนนี้เป็นคนที่มีประสิทธิภาพสูง และก็มีนิสัยของการทำงานที่เก่ง ทั้ง 12 อุปนิสัยมีอะไรบ้าง มาเราไปฟังกันเลยครับ ข้อที่ 1 มีความเป็นผู้นำและมีความเป็นแบบอย่าง พนักงานที่มีประสิทธิภาพสูงหรือพนักงานกลุ่ม High Performance เหล่านี้นะครับ จะมีความเป็นผู้นำและมีความเป็นแบบอย่างในตนเอง แม้จะไม่มีตำแหน่งที่เป็นทางการก็ตาม แต่ความเป็นผู้นำของตัวเขาอะครับ มันถูกปรากฏออกมาโดยธรรมชาติของตัวเขาเองเลย ไม่ว่าจะเป็นความน่าเชื่อถือ ความซื่อสัตย์ หรือการมีทัศนคติแบบคิดริเริ่มต่างๆเหล่านี้นะฮะ ดังนั้นในวัฒนธรรมองค์กรที่เข้มแข็งนะครับ กลุ่มคนเหล่านี้จะช่วยประโยชน์กับองค์กรอย่างมากเลยครับ เพราะเขาจะเป็นคนที่คอยสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนร่วมงาน แล้วก็คอยผลักดันความก้าวหน้าขององค์กรครับ ข้อที่ 2 มีทัศนคติที่มุ่งแก้ปัญหา แทนที่การคอยแต่บ่นหรือพูดถึงแต่ปัญหาเพียงอย่างเดียวนะครับ พนักงานกลุ่ม High Performance เหล่านี้เขาจะมาพร้อมหนทางแก้ไขอยู่เสมอเลยครับ ทัศนคติเชิงรุกของกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยไม่เพียงแต่ช่วยให้องค์กรก้าวข้ามความท้าทายต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ เขายังคอยส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กรเชิงบวก ที่ไม่ได้มองเรื่องของความผิดพลาดหรือความล้มเหลวเนี่ยเป็นเรื่องผิด แต่มองว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นบันไดของการเรียนรู้แล้วก็การพัฒนาซึ่งนำไปสู่นวัตกรรมในองค์กรครับ ข้อที่ 3 มีความถ่อมตนและความรับผิดชอบ พนักงานที่มีประสิทธิภาพสูงเขาจะมีความถ่อมตนโดยธรรมชาติครับ เมื่อใดก็ตามที่เขาประสบความสำเร็จ หรือมีความผิดพลาดล้มเหลวเกิดขึ้นเนี่ย เขาก็จะพร้อมที่จะรับผิดในสิ่งต่างๆเหล่านั้น แล้วก็พยายามหาหนทางแก้ไขครับให้มันดีขึ้น ข้อที่ 4 พร้อม support แล้วก็เฉลิมฉลองความก้าวหน้าของเพื่อนร่วมงานครับ ต้องบอกว่าอุปนิสัยของการคอยสนับสนุนหรือ support เพื่อนๆ เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของพนักงานที่มีประสิทธิภาพสูงเลยนะครับ คือเหมือนพวกเขาอะครับ เข้าใจดีว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นนั้นนะครับ มันเป็นความสำเร็จที่มาจากคนทุกคนช่วยกันจนสำเร็จ ฉะนั้นเขาจึงพร้อมที่จะ support แล้วก็เฉลิมฉลองความสำเร็จที่เกิดขึ้น กลุ่มคนเหล่านี้เขาจะชอบวัฒนธรรมองค์กรที่มีความร่วมมือมากๆเลยครับ และเขาก็เป็นคนที่ให้คุณค่าในแต่ละบุคคลด้วย ข้อที่ 5 จัดลำดับความสำคัญเป็น พนักงานกลุ่ม High Performance เขาจะมีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษเลยครับ ในเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญของงาน และเขาก็พยายามที่จะให้ลำดับความสำคัญของงานนั้น สอดคล้องไปกับเป้าหมายขององค์กรด้วย ข้อที่ 6 เป็นคนที่เปิดรับแนวคิดและโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ การเปิดรับแนวคิดและก็การรับโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอเนี่ยเป็นคุณลักษณะที่สำคัญของพนักงานกลุ่ม High Performance เลยนะครับ และเขาก็เป็นกลุ่มคนที่เต็มใจ และก็ยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นด้วย และตัวเองก็ยังเป็นคนที่สนุกเวลาที่จะได้สำรวจวิธีการใหม่ๆ การคิดหาหนทางสร้างสรรค์ที่นำไปสู่นวัตกรรม ข้อที่ 7 ปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียม พนักงานกลุ่ม High Performance จะปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมเลยครับ เขามักจะไม่ได้มองในเรื่องของตำแหน่ง เรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ แต่เขาจะมองในเรื่องของการยอมรับความหลากหลายครับ เขาจะเป็นคนที่พร้อมรับฟังทุกเสียงที่เข้ามา แล้วก็พยายามเคารพต่อสมาชิกทุกคนในทีม และก็ไม่ได้เป็นคนที่แบ่งแยกครับ ข้อที่ 8 มุ่งเน้น Impact เชิงบวกมากกว่า KPI ครับ พนักงานที่มีประสิทธิภาพสูงจะคำนึงถึง Impact เชิงบวกต่อส่วนรวม ต่อองค์กรมากกว่า ไม่ใช่เพียงแค่โฟกัสไปเพียงแค่ KPI ของตนเองแต่เพียงอย่างเดียวครับ เพราะว่าเขาเข้าใจอะครับว่าความสำเร็จที่แท้จริงอะที่มันวัดผลได้เนี่ยมันต้องเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นต่อภาพใหญ่ ภาพของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หรือองค์กรของเราครับ ข้อที่ 9 เขาให้คุณค่ากับความเป็นอิสระและความไว้วางใจ การควบคุมที่มากเกินไปหรือที่เรามักจะใช้คำว่า micro management เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่พนักงานกลุ่มนี้ต้องการเลยครับ เพราะว่าเขาจะกลายเป็นไปติดกับดักอยู่กับความคิดสร้างสรรค์หรือความไม่กล้าออกจากกรอบ ดังนั้นพนักงานกลุ่มนี้ครับเขาให้คุณค่ากับเรื่องของความเป็นอิสระและก็ความไว้วางใจที่ได้รับมาจากองค์กรครับ ดังนั้นหากองค์กรของเราต้องการให้มีพนักงานที่มีประสิทธิภาพสูงมากขึ้น ผมเชียร์ให้เราส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่พนักงานสามารถผิดพลาดได้เรียนรู้จากการเติบโตครับผม ข้อที่ 10 พวกเขารับฟังอย่างตั้งใจ พนักงานที่มีประสิทธิภาพสูงจะรับฟังอย่างตั้งใจก่อนที่จะพูดครับ คุณลักษณะเหล่านี้จะช่วยให้ตัวเขาอะครับเข้าใจบริบทของปัญหา เข้าใจบริบทของคนที่เข้ามาพูดกับเขา หรือปัญหารอบตัวได้อย่างถ่องแท้มากขึ้นครับ ดังนั้นทักษะในเรื่องของการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เป็นทักษะหนึ่งที่สำคัญที่คนกลุ่มนี้มักจะมีฮะ ข้อ 11 พัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง กลุ่มคนกลุ่มนี้ไม่ใช่กลุ่มคนที่ไม่ขวนขวายเรียนรู้อะไรครับ แต่เขาจะคอยแสวงหาอยู่เสมอว่า เอ๊ะ มันมีเทรนด์ใหม่ๆอะไร มันมีทักษะ skill อะไรที่เพิ่มขึ้นและเป็นที่จำเป็นขององค์กร เขาก็จะพาตัวเองไปเรียนรู้ไปขวนขวายสิ่งต่างๆเหล่านั้นกลับมาครับ ข้อที่ 12 ไม่ชอบพูดถึงผู้อื่นในทางลบ หรือกดผู้อื่นให้ดูแย่กว่าตนเองครับ ต้องอย่างที่ผมเคยบอกไปเลยว่า พนักงานที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ เขาให้คุณค่าของแต่ละบุคคล เรื่องความหลากหลาย การรับฟัง การเคารพซึ่งกันและกัน แล้วก็ความซื่อสัตย์ ดังนั้นการที่เขาจะมาคอยพูดกดคนอื่น ยกตนข่มท่านอะไรเงี้ยครับ ไม่ใช่สิ่งที่เราจะเห็นได้จากพนักงานกลุ่ม High Performance เลยครับ ก็ครบถ้วนไปแล้วนะครับกับ 12 สัญญาณที่เราจะสามารถสังเกตพนักงานกลุ่ม High Performance ได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าทั้ง 12 ข้อมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 มีความเป็นผู้นำและความเป็นแบบอย่างครับ ข้อที่ 2 เขามีทัศนคติที่มุ่งแก้ปัญหา 3. ถ่อมตน และ 4. พร้อมที่จะ support แล้วก็เฉลิมฉลองความสำเร็จของเพื่อนร่วมงาน ข้อที่ 5 เขาเป็นคนที่จัดลำดับความสำคัญเป็น ข้อที่ 6 เปิดรับแนวคิดและก็โอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ ข้อที่ 7 คนที่ปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างเท่าเทียมครับ ข้อที่ 8 เขามุ่งเน้น Impact เชิงบวกต่อส่วนรวมมากกว่าโฟกัสแค่ KPI ส่วนตนฮะ ข้อที่ 9 ให้คุณค่าในเรื่องความอิสระและก็ความไว้วางใจที่ได้รับจากองค์กร 10. รับฟัง 11. พัฒนาทักษะของตนเองอยู่เสมอ และ 12. ให้เกียรติผู้อื่นไม่ยกตนข่มท่านครับ ครบถ้วนเรียบร้อยทั้ง 12 ข้อครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าหากในองค์กรของเรามีพนักงานที่มีประสิทธิภาพสูงอยู่มากๆเนี่ยครับพนักงานกลุ่มนี้เนี่ยแหละเขาจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกครับเขาจะเป็นคนที่คอยยกระดับทีมงานของเรารวมทั้งคุณลักษณะต่างๆเหล่านี้ก็เป็นคุณลักษณะสำคัญที่จะสร้างองค์กรแห่งความไว้วางใจนวัตกรรมองค์กรที่ให้ความเคารพความหลากหลายและองค์กรที่มุ่งเน้นการเติบโตอย่างยั่งยืนครับ ก็ครบถ้วนไปเรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง12สัญญานี้ กาแฟของผมหมดแก้วพอดีเลยครับไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามวัฒนธรรมองค์กรยังไงก็เกิดขึ้นอยู่ดีครับทำไมเราไม่มาสร้างองค์กรในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.